สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมก็มีเลขนำโชค เด่นตามดวง งวด วันอังคารที่ 1 กันยายน 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังมองหา เลขเด่นนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 มาดูดาวที่โคจร และดาวที่มีอิทธิพลต่อ ดาวดวงวันในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการออกนะครับ ในงวดวันที่วันอังคาร ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 1 กันยายน 2563 ครับ มาดู ดาวที่โคจรในแต่ละราศีกันก่อนนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ราศีเมษครับ ในเบื้องต้นราศีเมษมีดาวอังคาร และดาวมฤตยู ดาวอังคารหมายถึงเลข 3 มฤตยูหมายถึงเลข 0 3 กับ 0 อยู่ในราศีเมษครับ ราศีพฤษภว่างเปล่า ว่างเปล่าครับไม่มีดวงดาว ราศีเมถุน ราศีเมถุนมีดวงดาวอยู่ 2 ดวงครับ มีเลขดาวราหูกับดาวศุกร์เลขคือเลข 8 กับเลข 6 ครับ อยู่ 2 ดวงครับสถิตอยู่นะครับ แล้วก็เดือนต่อไปคือราศีกรกฎว่างเปล่า ราศีต่อไปคือราศีสิงห์ ราศีสิงห์มีดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเกษตรอยู่ในตำแหน่งของ ราศีสิงห์ครับ อยู่ในดวงช่วงนี้ครับ และดวงเดือนต่อไปครับคือดาวพุธครับดาวราศีกันราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวเกษตรนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเกษตรในช่วง เดือนกันยายนอยู่ในตำแหน่งของราศีกันครับ ราศีต่อไปราศีตุลว่างเปล่านะครับ ราศีต่อไปครับ ราศีต่อไปราศีพิจิกก็ว่างเปล่า ไม่มีดวงดาวสถิตครับ ราศีต่อไปคือราศีธนู ราศีธนูมีดวงดาวอยู่ 2 ดวงครับ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์คือเลข 5 กับเลข 7 ครับ สถิตอยู่ในราศีธนูครับ ราศีธนู ราศีต่อไปคือ ราศีมังกรว่างเปล่าครับว่างเปล่าไม่มีดวงดาวโคจรสถิตอยู่นะครับ ราศีต่อไปคือราศี กุมนะครับ ราศีกุมมีดาวอยู่ 2 ดวง คือดาวจันทร์และดาวเกตเกาะกลุ่มอยู่ครับ จันทร์กับเกตก็คือ 2 กับ 9 ครับเกาะกลุ่มอยู่ครับ ราศีต่อไปก็คือราศีมีนนะครับ ราศีมีนเป็นราศีว่างเปล่านะครับ มาวิเคราะห์ตัวเลขตามดวงนะครับ วิเคราะห์ตามเลขตามดวงนะครับ ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 ตรงกับวันอังคารนะครับ ตรงกับวันอังคาร ถ้าเลขวันกำลังวันอังคารก็คือหมายถึงเลข 3 ครับ เลข 3 นะครับที่ผมดึงเป็นตารางเลขเด่นไว้ เพราะอิทธิพลของดวงดาวครับคือเลข 3 เลข 3 เป็นเลขเด่นนะครับ เป็นเลข 3 เป็นเลขเด่นกำลังวันอังคารครับ มาดู ในงวดวันที่ 1 นะครับ การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ 1 ในตกในช่วง เวลาประมาณ 13 นาฬิกา 45 ถึง 50 นาทีนะครับ 13.45 ถึง 50 นาทีจากการทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างและรางวัลที่ 1 ในเวลาโดยประมาณครับ 15.45 ถึง 15.50 นะ 50 นะครับ การจับลัคนาจรครับ ลัคนาจรที่ผมจับตามเวลาสลากกินแบ่งรัฐบาลออกได้ก็คือลัคนาจะมาตกสถิตอยู่ในราศีธนูครับ ราศีธนูก็มีดวงดาวอยู่ 2 ดวงครับ ราศีธนูมีดวงดาวอยู่ 2 ดวงคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ครับพฤหัสและเสาร์หมายถึงเลข 5 กับเลข 7 อยู่ในราศีธนูเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ และดวงดาวที่มีอิทธิพลส่งแสงถึง 90 องศานะครับมีดาวอยู่ 2 ดวงครับคือดาวราหูและดาวศุกร์นะครับดาวราหูและดาวศุกร์เล็งราศีธนูอยู่นะครับจะส่งผลสะท้อนเต็มที่นะครับสะท้อนเต็มที่นะครับและฉะนั้นเลข 6 กับเลข 8 8 กับ 6 ถือว่าเป็นเลขโดดเด่นอีกคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งถ้าอยู่ในช่องตารางดวงดาวครับผมได้ดึง ตัวเลขนะครับได้ดึงตัวเลขนะครับได้ดึงตัวเลขที่มีเลขเด่นราศี ในราศีธนูครับราศีธนูก็มีเลข 5 กับเลข 7 ครับดึง 5 กับ 7 มาวางไว้ในตารางครับ5 7 วางไว้ตารางและดวงดาวที่ เล็งกันก็คือเลข 8 กับเลข 6 ครับเลข 8 กับเลข 6 แล้วก็อิทธิพลของดาวศุกร์จะเคลื่อนย้ายในวันที่ 3 นะครับในวันที่ 3 กันยายนครับมาในราศีของราศีกรกฎนะครับและก็ดาวราหูก็จะย้ายเดินหน้าไป ในช่วงใกล้เคียงกันนะครับดาว2ดวงนี้อิทธิพลรัศมีแรงมากครับ ฉะนั้นเลขที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข 8 กับเลข 6 นะครับ6 กับ 8 ครับผมใส่ในตารางครับในช่องนี้คือเลข 5 กับเลข 7 นะครับ5 กับ 7 นะครับ5 กับ 7 แล้วก็ 6 กับ 8 นะครับ6 กับ 8 แล้วก็ดาวประจำวันคือดาวอังคารนะครับออกวันอังคารดาวประจำวันคือดาวอังคารผมใส่ไว้ตัวนี้นะครับดาวอังคารนะครับ แล้วก็ ดวงดาวอีกต่อไปครับที่มีอิทธิพลนะครับที่มีอิทธิพลต่อ ลัคนาจรในราศีธนูนะครับราศีธนู ถ้านับจากราศีพฤษภครับนับจากราศีพฤษภมาถึงราศีธนูจะเป็นราศีที่8ครับ1 2 3 4 5 6 7 8ราศีที่8นะครับราศีที่8ฉะนั้น เลข8ก็ถือว่าเป็นเลขที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งครับเลข8ครับราศีที่8เป็นเลขที่โดดเด่นนะครับแล้วก็ดาวศุกร์นี่ใกล้จะเคลื่อนย้ายในวันที่2หรือวันที่3นะครับย้ายราศีมาราศีกรกฎฉะนั้นอิทธิพลดาวศุกร์ถือว่าโดดเด่นมากอีกดวงหนึ่งนะครับโดดเด่นมากอีกดวงหนึ่งส่องแสงถึงเต็มที่นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนปี 2563 ดาวที่โคจรสถิตในตำแหน่งดีมีมากครับเป็นดาวเกษตรด้วยนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเกษตรนะครับเป็นดาวเกษตรอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษครับแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวเกษตรก็คือดาวอาทิตย์ครับอยู่ในราศีสิงห์ดาวเกษตรดวงหนึ่งก็คือดาวพุธนะครับเลข4ครับอยู่ในราศีกันครับดาวเกษตรอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสก็คือเลข5ครับอยู่ในราศีของธนูมีดวงดาวที่เป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งส่องแสงนะครับฉะนั้นการคนที่เกิดในช่วง ราศีคนที่เกิดในราศีกันก็ถือว่าเป็นคนที่จะมีโชคมีลาภมากพอสมควรนะครับดูเลขเด่นนะครับดูเลขเด่นที่ส่องแสงถึงนะครับ ถ้า ลัคนาจรที่สถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีธนูครับดาวที่ส่องแสงถึงกันนะครับดาวที่ตีโกลนกันนะครับตีโกลนกันคือดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เป็น5กับลัคนาครับ1 2 3 4 5ครับแล้วก็ส่องแสงไปถึง ราศีเมถุนนะครับเป็น3นะครับโยกหน้าโยกหลังครับ1 2 3ครับแล้วก็ราศีที่เป็น5ในช่วงหน้าก็คือ1 2 3 4 5นะครับตีโกนกับราศี ดาวที่ตีโกนกันนะครับดาวที่ส่องแสงถึงกันนะครับส่องแสงที่กันพลังอำนาจนะครับพลังอำนาจส่องแสงถึงนะครับฉะนั้น เลขที่โดดเด่นนะครับผม เขียนเลขไว้ในตารางไว้มีเลข5เลข7เด่นที่สุดครับเลข6เลข8ตัวรองครับแล้วก็มีดาวจันทร์ครับดาวจันทร์จะย้ายในเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 1 กันยายนหรือว่าดาวจันทร์หมายถึงเลข2โดดเด่นอีกดวงหนึ่งนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ส่องแสงคือดาวตีโกนถึงนะครับโยกหน้าถึงโยกหลังถึงนะครับตีโกนถึงแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งดาวมฤตยูนะครับมฤตยูอยู่ในตำแหน่งของดาวอังคารคู่กันอยู่นะครับฉะนั้นเลขที่โดดเด่นมากที่สุดนะครับมากที่สุดตัวเลขมงคลเลขนำโชคที่เป็นเลขเด่นมากที่สุดถ้าผมจับคู่เด่นบนล่างให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมนะครับก็เป็นเลขเด่นบนล่างครับอย่างงวดล่าสุดครับ อย่างงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดที่ผมเน้น งวดล่าสุดของวันที่ 16 นะครับที่ลงให้ท่านสมาชิกได้ดูครับเลขเด่นตามตารางผมเน้นที่เลข 1 กับเลข 7 ครับเน้นไปที่เลข 1 กับเลข 7 การจับคู่กันนะครับผม น้ำหนักมาดี177 แล้วก็ที่ส่ง11477 นะครับแต่ตัวเลขที่ผมได้กำกับตัวเน้นไม่เข้าครับผลการออกก็คือเข้าเลข 11 ครับในรางวัลเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ811ถือว่าเลข 11 เข้าตามสูตรนะครับเข้าตามเลขเด่นนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์มีรัศมีแรงมากครับย้ายดาวเคลื่อนย้ายในวันที่ 16 นะครับดาวอาทิตย์ดาวเคลื่อนย้ายในวันที่ 16เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวอาทิตย์ส่องแสงมากนะครับเช่นเดียวกันกับงวดวันที่ ในงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับในงวดวันที่ 1 กันยายนอิทธิพลของดาว ลัคนาจรมาตกสถิตอยู่ในราศีธนูราศีธนูนะครับซึ่งมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์5 กับ 7 เกาะกลุ่มอยู่นะครับ5ดาวพฤหัสคือ 5 นี้เป็นดาวเกษตรในเรือนนะครับเป็นดาวเกษตรในเรือนมีดาว 7 มีเลขดาวเสาร์คือเลข 7 คู่กันอยู่นะครับฉะนั้นน้ำหนักตัวเด่นนะครับน้ำหนักตัวเด่นที่ผมสรุปเลขคู่เด่นไว้นะครับคู่เด่นบนล่างนะครับผมที่จับคู่ไว้ให้ท่านสมาชิกได้ดูครับที่จับคู่ก็มี 5775 6886 5665 5885 58778 2552 2882 2772 นะครับที่เป็นชุด 2 ตัวนะครับบนล่างครับ มาได้ทั้งตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวบนและเลขท้าย 2 ตัวล่างครับส่วนที่เด่นที่สุดก็คือ 57 ครับผมน้ำหนักมาให้ท่านสมาชิกได้ดูนะคือเน้นมาที่เลข 57 นะครับเลข 57 75 เป็นตัวรองครับ75 เป็นตัวรองนะครับอีกตัวหนึ่งครับ57 นี่เด่นที่สุดนะครับน้ำหนักตัวนี้นะครับ57 เด่นที่สุดครับถ้าตามดวงดาวที่โคจรย้ายครับอีกคู่หนึ่งครับคือ 6 กับ 8 ครับ8 กับ 6 ครับ6 กับ 8 8 กับ 6 นี้โดดเด่นนะครับเป็นตัวรองตัวกันนะครับจะเป็น ชุดไหนจะเป็น5775 6886 ตัวไหนจะบน เลขท้าย 2 ตัวบนเลขท้าย 2 ตัวล่างก็มารอลุ้นกันนะครับแต่น้ำหนักนะครับ5775 นี่โดดเด่นมากที่สุดนะครับกำลังพลังดวงดาวที่ส่องแสงถึงนะครับที่ส่องแสงถึงเพราะดาวที่สนับสนุนเขานะครับสนับสนุนคู่ของ57นะครับคือดาวที่ตรีโกณและเล็งส่งผลส่องแสงถึงนะครับ ในเรือนของราศีกรกฎมีดาวราหูดาวศุกร์ส่องแสงถึงนะครับส่องแสงถึงของ90 องศาเลยครับ5 กับ 7ครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงนะครับโยกตรีโกณกันนะครับตรีโกณหมายถึงว่ารัศมีดวงดาวที่มันส่องแสงแรงผลักดันให้ตัวเลขคู่นี้ครับ57เป็นเลขที่เด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดในจำนวน เลขท้าย เลขชุด2ตัวครับนะที่ ที่ตามดวงลักษณะดวงดาวในรูปแบบนี้ 57 หรือ 75 จะเป็นเลขเด่นนะครับจะมาในตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัวบนหรือเลขท้าย 2 ตัวล่างก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งก็คือ 6886 นะครับ 6886 เป็นเลขเด่นอีกคู่หนึ่งครับเพราะอิทธิพลของ เลข 8 นี้ก็อยู่ในราศีที่8ครับราศีที่ 8 เลยนะครับถ้าเลขตัวนี้มาอยู่ในราศีที่ 8 ส่วนเลข 6 ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ 6886 ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับในตำแหน่ง เลขชุด 2 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างนี่คือ การวิเคราะห์ดวงดาวเลขตามดวงให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลเลขเด่นนะครับในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 ผมก็ได้ นำเลขเด่นตามดวงวิเคราะห์ตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับท่านที่ชอบ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นำข้อมูลที่ผมได้วิเคราะห์ตัวเลขที่เป็นเลขเด่นตามกำลังวันนะครับตามกำลังดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็ให้สมาชิกได้นำไป พิจารณา ชอบหรือไม่ชอบนะครับแต่ว่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักผม เน้นมาที่57และ75ครับน้ำหนักมากกว่าตัวอื่นนะครับคู่อื่นนะครับนี่คือข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลให้กับท่านสมาชิก ที่ชอบแนวทางการเสี่ยงโชคจะ ท่านติดตามรับชมก็ นำเลขตัวที่ผมวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นไปพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณสมาชิก มาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมใน คลิปเลขเด่นนำโชคที่ผมวิเคราะห์ดวงดาวตัวเลขเด่นให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบแนวทางก็ ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์กดกระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะอัปโหลดคลิปให้กับท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ